สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel และเกม The Sims โฟร์ นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วนนะคะ ตามคำขอของท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอหรือว่าติดตามแฟนเพจ Mednun นะคะ ขอมาบอกว่าช่วยสอนวิธีการซื้อเกมผ่านเว็บ CDKeys หน่อย เพราะว่าลองแล้วนะคะไม่ได้เนาะดังนั้นก็เลยทำคลิปเร่งด่วนให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ CDKeys มีการลดราคาเกม The Sims โฟร์ ของเรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนิดๆเท่านั้น ดังนั้นก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งในแฟนเพจ Mednun และก็ YouTube Mednun ให้นุ่นด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ โอเค หลังจากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นแล้วนะคะ ก็คลิกที่ลิงก์แนบให้ไว้ใน description วิดีโอหรือว่าคำอธิบายวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกเข้ามานะคะ ก็จะได้หน้านี้นะคะ เราก็มาดูนะคะ ชื่อเกมชื่อ The Sims โฟร์ Standard Edition นะ ตัวนี้เป็น Standard นะคะ ที่ใช้เล่นได้ในทั้งโน้ตบุ๊ก พี ซี เอ่อ MacBook หรือ Mac iMac ต่างๆนะคะ เล่นได้ แต่ iPad มือถือเล่นไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาเช็คราคานะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะ ณ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ CDKeys นะคะ ลดราคาอยู่เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนิดๆนะคะ อ่า เช็คเสร็จแล้วนะคะ เราพอใจกับราคานี้แล้วนะคะ อย่าลืมใส่จำนวนได้นะคะ ถ้าเราจะซื้อเผื่อเพื่อนด้วย ซื้อให้เพื่อนได้นะคะ ก็กดคลิกตัวนี้ได้จำนวนได้ จะซื้อ สอง สาม สี่ ห้า ได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเราจะซื้อให้เราคนเดียว ไม่ได้เผื่อใครเนาะ เพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะ ก็คลิกจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็คลิกที่ Buy Now ค่ะ พอคลิกที่ Buy Now เรียบร้อยนะคะ เว็บก็จะพาเข้าสู่ในส่วนของเมนู Shopping Cart นะคะ นี่เราเช็ครายละเอียดได้นะคะ จำนวนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจุดหนึ่งเก้า ราคาทั้งหมดรวมนะคะ แต่ถ้าเราเอ่ออยากได้ภาคเสริมด้วยล่ะ เผื่อว่าตอนนี้ Origin ไม่ลดราคา แต่เราอยากได้ภาคเสริมด้วย แล้วก็คลิกที่ค้นหาค่ะ ก็จะมาผลการค้นหาใน CDKeys นะคะ เราดูเทียบให้ดีนะคะว่าราคาภาคเสริมใน CDKeys กับใน Origin น่ะ CDKeys ถูกกว่า Origin จริงหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งนะคะ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ Origin ทำจัดโปรโมชั่นลดอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ Origin จะถูกกว่านะ อ่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่า Origin ไม่ได้ลดนะคะ แล้วก็อยากเล่นอ่ะ แล้วก็อยากซื้อตอนนี้นะคะ ก็กดคลิกได้ อย่างเช่นภาค Cat and Dog นะคะ ใครอยากทำฟาร์มนะคะ ทำฟาร์มน้องหมาน้องแมว ทำฟาร์มวัวนะคะ ฟาร์มหมีแพนด้าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คลิกที่ Cat and Dog ค่ะ คลิกเข้าไปเพิ่มมี Shopping Cart นะคะ รถเข็น หรือใครจะเอา season ด้วย เพราะภาคนี้เพิ่มฤดูกาลสี่ฤดูเลย คลิก อ่าอยากไป เกาะด้วยอยากไปเกาะสุรานี่อยากไปเป็นนางเงือกนะคะ ก็กดที่ add to cart ได้เหมือนกันตัวนี้เข้ามาแล้ว นี่ค่ะ สรุปเราเอาเข้าเท่านี้แหละ เอาเท่านี้ก่อนมีงบเท่านี้ นี่นะคะ ก็มาเช็คดูตรง ที่หน้ารถเข็นนะคะนี่เมนูรถเข็นหรือ shopping cart นะ ตัวนี้มาดูว่า เอ๊ะ ถูกต้องหรือเปล่า ยอดทั้งหมดคือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่หก บาท หุย งบไม่พอ เอาออกได้ไหม คลิกตรง remove this item ก็ได้นะคะ นี่ เอาพันสี่โอ้ยยังไม่พออีก เอาออกได้ไหม ก็คลิกเอาออกได้นะคะ นี่ เฮ้ยเจ็ดร้อยไม่พออีก อ่ะ เอาออก <laughs> เหลือแค่ ภาคหลักภาคเดียวก็ได้นะคะ หลังจากเรียบร้อยแล้ว เรายืนยันแล้วแหละว่าเราต้องการเท่านี้นะคะ ก็คลิกที่ Secure Checkout ทางเว็บนะคะ ก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ Secure Checkout นะคะ เราสามารถลงทะเบียนผ่าน Facebook หรือว่า Google ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่กรอกทั้ง Google หรือ Facebook นะคะ ก็มากรอกข้อมูลใหม่ได้นะคะ คือใส่อีเมล ยืนยันอีเมลนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่ ก็ใส่ลงไปเนาะ ส่วน City ตัวนี้ก็คือจังหวัดนะคะ Postcode ก็คืออรหัสไปรษณีย์ Country เลือกที่ Thailand เนาะ นี่ไง Thailand โอเค Phone number นะคะ ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้จริงๆ จากนั้นมาดูที่ payment method นะคะ หรือว่าการจ่ายเงินนะคะ วิธีการจ่ายเงิน ใครมี PayPal นะคะ ก็คลิกที่ PayPal ได้ แล้วก็เอาข้อมูลมาใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้จักและไม่มีอ่ะ PayPal หยิบ บัตรเครดิต หรือบัตร เอ ที เอ็ม Mastercard หรือ Visa Card ขึ้นมาได้ ย้ำนะว่าในบัตร เอ ที เอ็ม นั้นจะต้องมีเงิน พอที่จะซื้อนะคะจำนวนพอที่จะซื้อเกมที่เราซื้ออยู่นะ มี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะซื้อได้ มี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทจุดหนึ่งเก้าพอดีเป๊ะเลยก็ซื้อได้นะคะ หยิบมาแล้วนะคะ ดูที่ card number นะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เอามากรอก แล้วก็เดือนปีหมดอายุของบัตรนะคะ พลิกไปที่ด้านหลังจะได้ ซี วี วี นะคะ คือตัวเลขสามหลักนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ สังเกตยังไงดูตรงที่ช่องสีขาวๆเขาให้เราเซ็นชื่ออะค่ะ ตรงนั้นอยู่ด้านหลังช่องนี้นะ มันจะมีตัวเลขสามหลักอยู่ ก็เอามาใส่ หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วมาเช็คออเดอร์ของเราอีกรอบหนึ่งว่า โอเค มันถูกต้องไหม ราคารวมทั้งหมดเท่านี้ถูกต้องนะ ถ้าถูกต้องแล้วอย่าลืมคลิกตัวนี้นะคะ ถ้าบางคนไม่คลิกมันจะว่างเปล่าอย่างนี้ ต้องคลิกตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นการ ตกลงยอมรับในข้อสัญญาและเงื่อนไขในการซื้อเกมนะคะ เรียบร้อยกดที่ place order ค่ะ กดตัวนี้ กดแล้วนะคะ หลังจากที่กด place order แล้วนะคะ ทางเว็บนะคะเขาก็จะเช็คข้อมูลนะคะว่าตัดบัตรของเราเรียบร้อยหรือยัง ถ้าตัดบัตรนะคะ ตามจำนวนเงินที่ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บก็จะส่งอีเมลมานะคะ ยืนยันให้เราพร้อมกับรหัสนะคะในส่วนของที่เราจะเอาไปคีย์นะคะ หรือว่ากรอกใน Origin นะคะ เรามาดูที่ตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดลิงก์ค่ะ Access my code คลิกที่นี่ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะทางเว็บนะคะ ก็จะพาเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็คือ ซี ดี Key พร้อมด้วยวิธีการใช้คีย์นะคะ ที่ทาง CDKeys ส่งให้นะคะ ก็หนึ่งเลยต้องล็อกอินเข้า Origin ด้วย อี เอ Account นะคะ แล้วก็คลิกที่ Origin Menu ด้านบนซ้ายนะคะ แล้วก็เลือก Redeem Product Code ใส่คีย์ที่ส่งให้นะคะ นี่ค่ะ โค้ดคำว่าโค้ดตัวนี้นะคะ ที่เบลอไว้นี้นะคะ ก็ก๊อปตัวนี้ไปนะคะ กด Ctrl C ไปนะคะ แล้วก็เข้าสู่โปรแกรม Origin นะคะ ตัวนี้นะ อย่าลืมต้องโหลดลงเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ User ไอ ดี มา หลังจากนั้นนะคะ ไปที่เมนูด้านซ้ายบนนะคะ คลิกที่ Origin เลื่อนลงมาที่ Redeem Product Code หรือกรอกรหัสผลิตภัณฑ์นะคะ คลิกเข้าไป นี่ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ Enter your product code โค้ดเมื่อกี้เลยค่ะ เราก๊อปมาก็กด Ctrl V วางเลย เมื่อวางเรียบร้อยนะคะ ก็กด next next ไปเรื่อยๆตามระบบที่เขาบอกนะคะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่การดาวน์โหลดเกมนะคะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ เกมนี้เป็นเกมแท้ รหัสผลิตภัณฑ์แท้เลยนะ แล้วก็จะเป็นของเราไปโดยตลอด เมื่อมีการใช้แล้วนะคะ จะไม่สามารถใช้ซ้ำได้นะแต่ถ้าเกิดเรามีเหตุให้ต้องเปลี่ยนคอม เป็นเครื่องอื่น หรือเปลี่ยนตอนแรกใช้ Mac แล้วเปลี่ยนมาใช้ พี ซี อะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะ ใช้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าอิงตาม อี เอ Account นะคะ หรือว่าเรามี ไอ ดี อยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถกรอกไปที่โปรแกรม เข้าโปรแกรมนะคะ Origin เกมมันก็จะอยู่ของกับเราไปตลอดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ดูแล้วสงสัยไม่เข้าใจนุ่นอธิบายไม่ละเอียด สอบถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นไปอ่านแล้วไปตอบให้ครั้งหนึ่ง หรือใครที่ต้องการให้นุ่นแนะนำวิธีการดาวน์โหลด mod อื่นๆ หรืออยากแนะนำติชมในเรื่องของการทำคลิป ก็สามารถเม้นบอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นมาอ่านเหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ แล้วก็ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมกันค่ะ สวัสดีค่ะ